โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ว้า
เนี่ยพี่น้อง
พี่น้องค่ะ
พี่น้องพี่น้อง
เต็มตาแท้ๆพี่น้อง
เนี่ย อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้อ
โอ้
นี่ดอกนึงอ่ะเห็นบ่หญ้าทับอยู่น่ะ
นี่ค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ทักทายพี่น้องแน่
สวัสดีครับ คือเก้าครับ พี่น้อง มากับพ่อเต้ยพูดพร่ำทำเพลงเลยครับผมลุยอย่างเดียวครับ
ไปรุ่นกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อเนี้ยค่ะ
มา ครับผม เบิ้งครับ
ป้า
เบิ้งครับ
พี่น้อง พี่น้องค่ะ
คุณนะ คุณครับ คุณครับเบิ้งพิษพี่น้องทางไหนครับมีอย่างไรครับเนี่ย
พี่น้อง
นี่ครับ
เห็ดก้อแดง
หันครับเบิ้งทางไหนคุณครับ นี่ครับใต้เนี่ยครับใต้ใบไม้นะครับ
โอ้ย โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ว้า
เนี่ยพี่น้อง
พี่น้องค่ะ
พี่น้องพี่น้อง
เต็มตาแท้ๆ
เนี่ย
พี่น้อง
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้อ
โอ้
อย่าเหยียบเด้อ
โห
ใต้ค่ะเดี๋ยวพี่น้อง
เต็มตาค่ะงานเนี่ยพี่น้องคะ งานนี้เต็มตาค่ะ
โอ้เห็นแล้วงวกดอกนึงเพีย
อือ
เพีย
โอ้งานนี้เต็มตาค่ะพี่น้อง
เพียเห็นแล้วงวกดอกนึง
ผู้ไหนเห็นแล้วงูค่ะ เอาบอกว่าจับกล้องให้แน่เดี๋ยวสาวอุ้ยสิเก็บ
เอาเอาครับมา เอาครับ
นี่ค่ะพี่น้อง
ตัดขาเอองัดขึ้น เออ นี่ดอกนึงอ่ะเห็นบ่หญ้าทับอยู่นะ
นี่ค่ะ
นี่ตัวหน้าเนี่ย นี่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 
นี่นี่นี่เอ้ยพวกเป็นยังบอกว่า
อ๋อนี่ก็แม่ติ
เบิ้งกล้องบอกว่าเบิ้งกล้องเลย บอกว่าเราบ่ค่อยถือกล้องเด้อพี่น้อง ต้องอัน อ๋อ
ถ้าดีงัดดีๆใหญ่มันดอกมันหักเด้อ
จ้า
งาม โอ้ยเราเดี๋ยว
บอกว่าอย่าเอียงไปมั่วอยู่ซื่อๆค่ะเดี๋ยวดาวสาวอู้สิหาเอง
โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ
จับกล้องซื่อๆค่ะบอกว่าอย่าเก็บหลายพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
เมียที่เก็บเองดอก เมียที่เก็บเองค่ะ โอ้ ค่ะ มาค่ะมาค่ะบอกว่าติ เดี๋ยวสาวเคลียร์มึงเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยกว่า กว่าค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ บอกกวาดกล้องมันนั่นสั้น
เออ เอาไม่เอาให้อยู่
ส่วนตัวเพิ่นก็อยากเก็บน้ำเฮาค่ะพี่น้องค่ะ บอกว่าเราเห็นเห็นแล้วก็มันโอ้ยสาวอูบ่ได้เอาดอกนี่ เออ นี่ค่ะ บอกว่าจะเฮ็ดกล้องสั้นเด้อถือดีๆอ่ะเดี๋ยวย่างไปอีกค่ะพี่น้อง ต่อกันเลยค่ะ โอ้ยม่วนหลายพี่น้อง เต็มตาข่อยมานี่ละข่อยได้เมียบ้านมานี่ละ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ค่ะ
งามหลายพี่น้อง นะ หมานแล้วมั้งนี่ เอาได้บ่ได้โอ้แข็งดีอยู่
นี่เป็นเสี้ย บ่เอาเป็นเสี้ย
โอ้เสียนะ นี่นี่เออแมน แมนแมนตัวหน้าตัวหน้า อีกไม่มองไม่พลาดเดี๋ยวนะนะโอ้ยถือวิ่ง
มาค่ะ
ไปครับ พี่น้องเห็นบ่แดงๆอยู่นะครับ แ
ว้าว ผีน้อยปกไว้
โอ้ย นี่พี่น้อง นี่นี่ นี่ อืม โอ้ยยุงกับอะไรพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อบอกกอดเนี่ย
ยุงตอม
ว้าย
นี่ครับ อืม
อืม
ครับผม
หยุดไปแล้วก็ อืม
โอ้ไปไปแล้ว
โอ้ยมีแต่ดอกงามๆ เดี๋ยวเดี๋ยวบ้าบ้าบ้า
โอ้ โอ้
บ้าพี่บ้า
นี่ มาก็เอานี่กัน นี่ครับพี่น้องอุ้ยงามเลย นะครับยังดีครับ
เอาก็ยังไงใส่ลิ้นหน่อยเด้อ
นี่ เขาก็เหยียบ
โอ้ยเหยียบแล้วเนาะ
เนาะ
ว่าอยู่หอยตีนผู้ใดวะ
โอ้ไปเหยียบไปไม่เห็น
โอ้ยบ่าว
นะ ไม่เอาเนี่ย
โอ้บ่ได้เอาดอกเอ้า
เอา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 นั่นนะ ไปครับ
จ้า
ปล่อยไหมเราพี่น้องเลย แมนครับคุณ
นี่ค่ะนี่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 บ่าวก๊อต
นี่
เพียแม่นเบิดบ่าวก๊อตเพีย
อันนี้
อี พูนบ่าวก๊อตอีกอ่ะเก็บก่อน
แมนเพิด แมนเพิดเก็บครับ พี่น้อง คุณครับ
นี่บ่าวก๊อต
นะครับเด้อนี่
นี่บ่าวก๊อตอีกอ่ะ คุณน่ะไปทางคุณบ่าวก๊อต อู้ขันบ่เป็นล้าเนาะเพี่ยข้างหลังพี่ก็แม่น โอ้ยพี่น้องค่ะ โอ้โอ้ ค่ะพี่น้องมานี่ นี่ค่ะ ไปบ่าวก๊อต อ๋อค่ะพี่น้อง หมูเห็นนาแลจ้า
เนี่ย เนี่ย
หมูเห็นนาแลพี่น้องค่ะ
เนี่ย
พี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปฟังบ่าวก๊อตค่ะบัดเนี่ย เบิ่งฝีมือ
คุณไปเหยียบเด้อ
เบิ่งฝีมือบ่าวก๊อตจิบบัดเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปะ นี่พี่น้องครับ
จ้า ลายค่ะค่ะพี่น้องออกเป็นหมู่เป็นหมู่
นี่ครับ อืมจีหน่อยครับ
เดี๋ยวค่ะ
ปูไว้ครับ <laughs> หามือมาอีกไหม มือนี่มาห้องมาอีกไหมนี่พี่น้อง
มา ค่ะ บ้าตัดอันนี้ให้แม่ด้วย พี่ค่ะพี่น้องทางพี่สาวอู้ก็เปิดไว้อีกแล้วค่ะ ให้บ้ากอนเรามาเก็บ โอ้เป็นหมูเลยค่ะพี่น้องค่ะ หมูใหญ่เลยค่ะ มาค่ะพี่น้องบ่าวกอนเรามาให้มีแล้วจ้า นี่ค่ะ
นี่นี่ ครับผม
ค่ะ
ครับผม เบิ่งเห็ดครับพี่น้อง ผลงานวันนี้ครับ
เห็ดก่อแดงกระลายอยู่ค่ะพี่น้อง
อืม เพิ่งรู้ผมมีดอกเดียว
<laughs> ละโงกมีดอกเดียว
มันเบิดแล้วมันเบิดเบิดยามมาแล้ว ครับผมคลิปนี้ก็หมานพอได้อยู่ได้กินครับ ไปพอกันไว้นะครับเน้อไปไหนโอ้ยหาอย่างน้อยเนาะฝนคือตกครับเนาะเห็ดคือบ่อยากออกเนาะพี่น้อง ครับผมคลิปหน้าค่อยพอกันไหมเนาะครับเนาะว่าว่าก็ที่ไปเฮ็ดอย่างครับ คลิปนี้ขอขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม ครับ